วายครับผมเอาไม วายครับผมช่อง Kabtan Channel วันนี้มากินข้าว
กินข้าวเมนูอะไรบ้างคะวันนี้
มีหมูทอด
แล้วก็
มีส้มตำก็มีปูอัดแล้วก็มีมาม่า
วันนี้ทำมาม่าใส่อะไรคะเนี่ย
ใส่เต้าหู้
โอ้เต้าหู้บีบนะคะ
แล้วก็ใส่อะไรอีกนะครับ
ใส่เต้าหู้อย่างเดียว แล้วก็ม
ใส่เต้าหู้อย่างเดียวมีผักต่างก็
ี
มาม่า
ไข่กุ้ง
ใส่ผงพริกนะครับ
อ๋อกินเผ็ดได้ใช่ไหม
ใช่
เธอเบอร์3เลยลูก
จะชิม
กิน
ให้ดูชิมอันนี้ก่อนนะครับ
น้องกัปตันจะชิม วันนี้อยากกินมาม่านะคะก็เลย
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกแล้วลูก
โอ้ร้อนร้อนนะครับ
ต้ม ใส่เต้าหู้บีบลงไป
ครับหม้อขยับไปเลยครับนี่
เดี๋ยวน้องกัปตันก็จะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ ใส่เผ็ดด้วยไม่ต้องลูกเอาวางไว้
เอ้า ไม่นัก
เดี๋ยวหก
เธอมางี้เธอมาทางหมู
กินเลยค่ะ กินเลย นี่ค่ะ กินมาม่าก่อน
อร่อยมากนะครับเพื่อน
อย่างเงี้ยเหรอ
กินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เมนูก็มี หมูทอดนะคะวันนี้ ส้มตำ วันนี้มีปูอัดด้วย แล้วก็มีผักวันนี้ได้อันนี้มานะคะ ผักได้หัวปีมานะคะวันนี้ หัวปีเอามาต้มกินนะเพื่อนๆ
บีบสิบีบกันนี้ ในหม้อ
แล้วก็วันนี้อยากกินต้มมาม่าร้อนๆนะเพื่อนๆแล้วก็บีบเต้าหู้ใส่ลงไป นี่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับแม่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะ
น้ำเผ็ดเหรอ
น้องกัปตันกินเลย เพื่อนๆกินข้าวกันกับอะไรก็ คอมเมนต์มาให้เราดูได้นะคะ วันนี้เราก็กินข้าวกันอีกแล้ว กินข้าวหลายๆคนก็อร่อยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปูอัดซื้อมา อร่อยนะเพื่อน กินกับอะไรก็อร่อย ฮะ ไม่มากกะฮะ น้องกัปตันอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
น้องกัปตันก็จะชอบกินเส้นมากนะคะ จะไม่ค่อยสนใจข้าวเลยวันนี้
นี่สนใจข้าวนะครับเพื่อน สนใจอย่างนี้
กินให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
ชอบมาก
ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราไปเรื่อยๆนะคะ
อร่อยมากเฮ้ยหก
ไม่เป็นไร เราจะเช็ดเอา เราจะมากินอะไรเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ของที่เรากินที่เราทำนะคะ กินโชว์เพื่อนๆหน่อย แย่งกันกินอร่อยดีนะคะเพื่อนๆอร่อยไหมคะ บอกเพื่อนๆหมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเยอะๆนะคะ น้องกัปตัน
ถ้าชอบฝากไว้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามใครช่อง Kabtan Channel นี้ขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย
โอ้ยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดีไหม